สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ ในคลิปที่ผ่านมาลุงหม่องก็มาแนะนำ มาบอกวิธีชงและส่วนผสมของ เมนูนมนะครับนั่นก็คือนมสตรอเบอรี่ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้รู้ ไปแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ ก็จะลุงหม่องก็จะมาแนะนำ เมนูนมอีกเมนูหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นที่นิยมลูกค้าก็ นิยมมาสั่งหาดื่มกันนะครับมีรสที่หวานหอมเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเมนู นมเผือกนะครับซึ่งจะมีส่วนผสมกรรมวิธีในการชงอะไรมั่งนั้น ไปดูกันเลยครับ ลุงหม่องจะทำให้ดู และอย่าลืมเอาไปลองชงดื่มชิมเอาไปทำขายก็ได้ดื่มเองก็ดีอร่อยครับง่ายๆไปดูกันเลยครับ เช่นเคยครับอันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชงเหมือนเช่นทุกทีนะครับ จากนั้น เราก็จะมาใส่ผงนี่นะครับผงเผือกนะ ผงเผือกลงไป3ช้อนชานะครับ 2 3นะครับ ใส่ผงเผือกลงไป3ช้อนชา จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำตาลนะครับน้ำตาลทราย นิดนึงนะครับไม่ต้องพูนมากนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีนมข้นหวาน ด้วยครับใส่น้ำตาลทรายลงไป1ช้อนไม่ต้องพูน ครับ ตามด้วยครีมเทียม2ช้อนนะครับ นะ จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำร้อน นิดหน่อยนะครับลงไปพอคนพวกนี้ให้ละลาย จากนั้นเราก็มาคนส่วนผสม ผงเผือกครีมเทียมน้ำตาลทรายให้ละลายนะครับ แล้วเราก็มาเติม นมข้นหวานนะครับ40 ml นะครับ ลงไป ตามด้วยนมข้นจืด35 ml นะครับ ใส่ลงไป คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน นะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็มาเติมน้ำร้อนลงไปนะครับ ให้ได้ของเหลวทั้งหมดในแก้วนะครับ200 ml นะครับ พักไว้จากนั้นเราก็จะมาเตรียมน้ำแข็งกันนะครับ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว จากนั้นแล้วก็เทนมเผือกที่เราชงไว้ลงไป ครับ ก่อนจะปิดฝา เราก็มา top ด้วยฟองนมนะครับ ข้างหน้านี่นะครับข้างหน้านมเผือกของเราที่ชงไว้เนี่ยเรา top ด้วยฟองนม ครับ เพื่อ ความน่าดื่ม ของ นมเผือกและเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าของเราให้ดูดีมีราคาขึ้นนะครับ top ฟองนมลงไปข้างบนหากเพื่อนๆไม่มีเครื่องทำฟองนมอย่างนี้สามารถใส่เป็นนมสดก็ได้นะครับใส่ลงไปข้างบนนี้ โดยการที่ว่าถ้าไม่มีเครื่องทำฟองนมเราไม่ได้ทำฟองนมเราก็ top ด้วยนมสดโดยการเอาฝามาเปิดฝาตรงนี้นะครับ เราปิดฝาลงไป แล้วเราก็ top ด้วยนมสดอย่างนี้นะครับใส่ลงไปนมสดนะครับเทลงไปอย่างนี้นะ อันนี้คือนี่สำหรับที่ว่าไม่มีฟองนมนะครับทำมา top ด้วยนมสดอย่างที่ลุงหม่องทำให้ดูนี่อย่าสับสนนะครับ โอเค จากนั้นเราก็มาเสียบหลอด เรียบร้อยครับนมเผือกสูตรลุงหม่องโอเคนะครับ เป็นไงครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ดูได้ชมผ่านไปแล้วนะครับ วิธีชงและส่วนผสมของนมเผือก บางที่เขาก็เรียกว่าเผือกหอมนมสด ความจริงก็เป็นนมเผือกนั่นแหละครับ ซึ่งวิธีชง ก็ไม่ยากนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่ง ใน เมนู นมนะครับซึ่งก็จะมีนมสตรอเบอรี่นมเผือกนมกล้วยหอม แล้วก็นม เมลอนนะครับซึ่งก็มีอยู่ 3-4 เมนูซึ่งเมนูนี้เป็นเมนู เซตนมเมนูที่2นะครับซึ่งก็ คือนมเผือกนี่แหละครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม ที่มีร้านอยู่แล้วก็เอาไปชงขายได้นะครับส่วนผสมก็อย่างที่ลุงหม่องได้บอกนั่นแหละครับหรือ เพื่อนๆท่านผู้ชม อาจจะนำไปปรับปรุงไปเพิ่มเติมไปเสริมไปแต่งให้มันอร่อยยิ่งกว่าสูตรของลุงหม่องนี่ก็ได้นะครับไม่ว่ากัน นะครับ สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นเมนู นมอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมติดตามได้นะครับในเมนูหน้า ในเซตของเมนูนมผลไม้นี่แหละครับนะ จะมีอะไรมั่ง ก็เชิญเพื่อนๆท่านผู้ชมติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาเพื่อนๆท่านผู้ชม ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับฝากความ เป็นห่วงเป็นใยมายังเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ไปไหนก็ปิดแมส ใส่แมสใส่หน้ากาก ปิดจมูกปิดปากนะครับ อย่างน้อยๆ2ชั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเรา อย่าลืมนะครับด้วยความห่วงใยจากลุงหม่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะลาแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ